มาเรียนเรื่องลิมิตทางเดียวนะต่อจากคลิปที่แล้ว นะครับลิมิตทางเดียวเนี่ยนะครับ เป็นอย่างไรคราวที่แล้วเรารู้ลิมิตแล้วลิมิตคืออะไรนะครับลิมิตทางเดียวเป็นอย่างไรดูนี่นะครับ สมมติเรามีเส้นจำนวน เส้นจำนวนนะครับ เส้นจำนวนเนี่ย มันมี3สมมติตัวเลขหนึ่งผมให้เป็น3แล้วกัน นะครับ ผมให้เป็น3แล้วกันลิมิตทางเดียวคือ มันจะมีลิมิตทางซ้ายและลิมิตทางขวาลิมิตทางซ้ายเราเขียนอย่างนี้ ลิมิตทางซ้ายไปทางนี้ก็คือเป็นตัว x ใดๆซึ่ง x พวกนี้ น้อยกว่า3มันจะวิ่งเข้าหา3วิ่งเข้าหา3นะครับ คือค่า x ใดๆนะครับค่า x ใดๆวิ่งเข้าหามาจากทางน้อย อันนี้คือทางน้อยใช่ไหม เส้นจำนวนอะ เนาะติดลบไปเรื่อยๆอันนี้เป็นทางมาก นะครับ คือ ตัว x ใดๆวิ่งมา ถ้าเรามีลิมิตตัวนี้ผมให้เป็น a แล้วกัน a มาจาก a ทางลบก็หมายถึงทางลบนี่ก็หมายถึงว่าทางน้อยกว่าถูกต้องไหมครับก็มาจาก x ทางน้อยนะครับก็แทนค่า x ทางน้อยน้อยไปนะครับถ้าลิมิตทางบวกมาจากทางบวกก็คือ แทนค่า x ที่ไปทางบวกนะครับแทนค่า x ไป ทางบวกนะครับก็คือมาจากทางที่มันมากกว่า นะครับเช่น สมมติจุดนั้นคือ3นะครับ3จุดนั้นคือ3เวลาลิมิต x วิ่งเข้ามาจากทางลบคืออะไรอาจจะเป็นลิมิตของ 2.09ใช่ไหม เอา2จุดจะเป็น3 2.99 2.9 2.99 2.999นี่ เราก็วิ่งเข้าใกล้3เรื่อยๆเห็นไหมครับอันนี้คือลิมิตทางซ้าย ทางซ้ายก็คือมาจากทางซ้ายอ่ะเนาะมาจากค่าที่น้อยกว่า ค่าตัวลิมิตเรานะครับตัว a เรานะครับแต่วิ่งขึ้นมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับแต่ลิมิตทางขวาคืออะไร ถ้าจะวิ่งเข้ามา3ก็เริ่มจากอะไรอาจจะเป็นแต่เข้ามาใกล้ๆนะนี่ผมมองที่ตัวใกล้ๆนะครับก็เป็น3 จุด 1ใช่ไหม 3.01 อันนี้ก็ใกล้3ขึ้นมาอีก 3.001 อันนี้ก็ใกล้3มาอีกเห็นไหมครับ ก็เป็นลิมิตจากทางขวานะครับก็คือค่ามากลงมาค่าน้อยนะสังเกตดิอันนี้ค่าน้อยไปค่ามาก แล้วอันนี้ค่ามากลงมาค่าน้อยคือมันวิ่งมาทางนี้ ไอ้ลิมิตทางซ้ายก็วิ่งมาทางนี้ค่าน้อยไปค่ามากนะครับนี่ลิมิตทางซ้ายและลิมิตทางขวาแล้วนะครับแต่ถ้าเราจะกล่าวว่า เราก็หาลิมิตปกตินั่นแหละนะครับลิมิตปกติแต่ วิธีการหาก็เหมือนเดิมนะครับแต่ให้ดูว่าค่ามันมาจากทางค่าน้อยหรือค่ามากเท่านั้นเองถ้ามาจากทางค่าน้อยน้อยกว่าตัว a ก็คือมาจากทางซ้าย แต่ถ้ามาจากค่ามากกว่าตัว a ก็คือมาจากทางขวา นะครับ ถ้าลิมิตทางซ้ายและทางขวาเท่ากันจะสรุปว่า ไอ้ค่า L เนี่ยคือมันจะมีค่าเท่ากันลิมิตทางซ้ายให้ค่า1ลิมิตทางขวาให้ค่า1เนี่ยไอ้ค่าตัวนั้นอ่ะ เขาจะเรียกว่าลิมิตของ A นะครับลิมิตของ A คือมีลิมิตทางซ้ายเท่ากับลิมิตทางขวานะครับจะเรียกว่าค่านั้นคือลิมิตของฟังก์ชันนั้นเลยลิมิตที่ A โทษทีครับ แต่ถ้าไม่เท่ากัน แสดงว่า f ไม่มีลิมิต ไม่มีลิมิตนะ unlimited นะครับ อ่ะ มาดูตัวอย่าง นะครับ มาดูข้อแรก ข้อแรกบอกว่า กำหนดให้ฟังก์ชันเป็นตัวนี้ 9 x x กำลัง2นะครับฟังก์ชันเป็นตัวนี้แบ่งเป็น2กรณีคือกรณีที่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ3นะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับลบ3กรณีที่ x มากกว่าลบ3ใช้ฟังก์ชันนี้แทนตอนนี้เนาะฟังก์ชันแบบนี้เคยดูตอนมัธยมแล้วเนาะนะครับอ่ะคราวนี้เราหาลิมิตทางซ้ายก่อน ลิมิตทางซ้ายมาจากไหนมาจากตัวที่มันน้อยกว่าลบ3ถูกต้องไหม มาจากตัวที่มันน้อยกว่าลบ3นะครับลิมิตทางซ้ายก็ตัวไหน เป็นตัวบนถูกต้องไหม มาจากทางน้อยก็คือ x ใดๆซึ่ง x เนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับลบ3แสดงว่ามันมาจากข้างนอกตรงน้อยใช่ไหมครับเพราะนั้นลิมิตทางซ้ายเราหาได้จาก จำสูตรลิมิตได้ไหม f เท่ากับอะไร f ลบ3ใช่ไหมลบ3ใช่ไหมครับลิมิต fx ก็เท่ากับ f ลบ3ทำเหมือนลิมิตคราวที่แล้วที่เราเรียนนะครับแต่เราแทนฟังก์ชันเป็นคนละตัวกันขอโทษทีผมต้องเขียนฟังก์ชันก่อน นะครับตอนนี้ฟังก์ชันเท่ากับเราใช้ตัวไหนตัวนี้ใช่ไหมเพราะว่ามันมาจากค่าน้อยถูกต้องไหมครับนะลิมิตทางซ้ายมาจากค่าน้อยกว่าลบ3น้อยกว่าหรือเท่ากับลบ3ก็ได้นะครับมาจากทางค่าน้อยมันนะครับก็เป็นได้เป็นลิมิต ของ x วิ่งเข้าใกล้ลบ3ทางลบfx เราคือ9ส่วน x กำลัง2นะครับเท่ากับ ตัวนี้ก็แทนค่าลงไปเลยก็เท่ากับ9อันนี้ผมขอเขียนเร็วๆเนาะไม่ต้องเขียน fa นั่นเนาะนะครับ แทนลบ3ไปใน x ใช่ไหมครับเป็นลบส่วนด้วยลบ3กำลัง2ใช่ไหมครับ เนาะ ก็จะได้เป็น3 3ก็ได้เป็น1ใช่ไหมครับ1คราวนี้ อีกตัวหนึ่ง นะครับอันนี้เพราะฉะนั้นลิมิตทางซ้ายเราได้เท่ากับอะไรได้เท่ากับ1ใช่ไหม นะครับมาดูลิมิตทางขวา ดูลิมิตทางขวา ลิมิตทางขวานะครับก็ ฟังก์ชันเราคืออะไร ทางขวาคือค่าที่มันมากกว่า3แล้วก็กำลังวิ่งเข้าสู่3ถูกต้องไหมค่าที่มากกว่า3แล้วก็มันกำลังวิ่งเข้าสู่3เพราะฉะนั้นเราเอาตัวไหนตัวนี้ ใช่ไหมครับฟังก์ชันตัวนี้ถูกต้องไหมครับ คราวนี้ดูนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ เป็น x 4บวก x เนาะเป็นลิมิต เท่ากับ ลิมิตของ x เข้าใกล้ลบ3ทางบวกใช่ไหมก็คือค่าที่มากกว่า3มันก็เป็นใช้ฟังก์ชัน4บวก x ใช่ไหมครับ ก็ได้เท่ากับอะไรเอ่ย4บวกแทนไปเลยเนาะ4บวกลบ3นะครับอันนี้ได้เท่ากับ1ได้เท่ากับ1เพราะฉะนั้นลิมิตทางซ้ายได้เท่ากับอะไรเมื่อกี้ได้เท่ากับ1ใช่ไหมลิมิตทางขวาก็ได้เท่ากับ1ดังนั้นสรุปได้ว่า ลิมิตของไม่ต้องหาอีกรอบหนึ่งเนาะไม่ต้องหาอีกรอบแล้วเราสรุปได้เลยเพราะซ้ายเท่ากับขวาแหละนะครับลิมิตของ f x เนี่ย เท่ากับ1นะครับ f x ก็คือฟังก์ชันเมื่อกี้ มันจะคูณได้ยาวๆนะครับเขียนเอาฟังก์ชันทั้งหมดนี้มาเขียนมันเขียนไม่ได้เนาะมันต่อท้ายลิมิตแล้วฟังก์ชันยาวๆยังไม่ได้เราใช้ f(x) แทน ลิมิตของ f(x) เท่ากับ1นะครับสรุป นะครับ ง่ายๆก็คือเราหาลิมิตทางซ้ายลิมิตทางขวานะครับแล้วก็เอามาตอบเป็นลิมิตนะครับ มาดูข้อ2นะครับข้อ2อย่างนี้เขียนง่ายขึ้นนิดนึง นะครับ ข้อ2นี่มาดูนะ เรามีค่าฟังก์ชัน gx เนี่ยมันให้2ค่าใช่ไหมถ้า x น้อยกว่าลบ1เนี่ยมันจะให้ค่าฟังก์ชันตัวนี้ นะครับถ้า x มากกว่าลบ1จะให้ค่าฟังก์ชันตัวนี้นะครับอันไหนเป็นทางซ้ายทางขวาให้เวลาคิดแป๊บหนึ่งติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะอันข้างบนใช่ไหมเป็นทางซ้ายถูกต้องไหมข้างบนเป็นทางซ้ายเพราะว่าอะไรเพราะว่าค่า x เนี่ยมันน้อยกว่า จุด A เราใช่ไหมน้อยกว่าจุด A เรา นะครับก็คือทางซ้ายคิดดูเพราะมันติดลบ มันติดหมายถึงว่าไอ้ข้างบนนี่มันเป็นเครื่องหมายลบเนาะลบก็คือมาจากแดนลบ ก็คือพวกนี้มันต่ำต้อยกว่านะมันก็เลยจะ มาจากทางซ้ายนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ฟังก์ชันไหนฟังก์ชันข้างบน ในข้อหนึ่งเราก็ได้ลิมิตของ อะไรครับ x วิ่งเข้าใกล้ ลบหนึ่งทางลบทางซ้ายใช่ไหม เราให้ฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันข้างบนใช่ไหมครับตัวนี้2เพราะว่ามาจากตัวน้อยกว่า บวก1ใช่ไหมครับ ก็จะได้ อะไรก็แทนค่าลบ1ไปก็เป็น ได้ x กำลัง2ก็คือลบ1กำลัง2ใช่ไหม ลบ1กำลัง2บวก1ก็ได้เท่ากับ2ใช่ไหมครับได้เท่ากับ2 คราวนี้มาดูลิมิตทางขวาลิมิตทางขวาคือค่าที่มันมาจากทางมากกว่าไอตัว a เราอะ มากกว่าตัว a เราคือมากกว่า-1ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ใช้ฟังก์ชันไหนตัวนี้ ใช่ครับตัวนี้เริ่ม 2x ใช่ไหม ก็คือมันมากเห็นไหมดูเครื่องหมายมันมากกว่าเท่ากับ-1เพราะฉะนั้นลิมิตทางขวาก็คือเอาตัวที่มากกว่า-1มาเราก็ใช้ฟังก์ชันตัวนี้นะครับก็เป็นลิมิต ของ 2x เมื่อ x วิ่งเข้าใกล้-1ก็ได้เท่ากับอะไรครับ ก็แทนไปก็เป็น2ก็ได้เป็น2คูณด้วย-1ก็ได้เท่ากับ-2นะครับ จะสังเกตว่าลิมิตทางซ้ายเนี่ยลิมิตทางซ้ายเนี่ยเท่ากับทางขวาไหม ไม่เท่าใช่ไหมครับลิมิตทางซ้ายไม่เท่ากับทางขวาทางซ้ายได้2ทางขวาได้-2เพราะฉะนั้น ตัวลิมิตนี้ตอบว่าอะไรไม่มีลิมิต ไม่มีลิมิต ไม่มีค่าลิมิตนะครับใครบอกว่าตัวเองไม่มีลิมิตแสดงว่าต้องบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีลิมิตทางซ้ายขอโทษทีลิมิตทางซ้ายไม่เท่ากับลิมิตทางขวานะครับ ลิมิตทางซ้ายไม่เท่ากับลิมิตทางขวาก็คือไม่มีลิมิต นะครับ อ่ะ ข้อต่อไปข้อ3นะครับ ข้อ3บอกว่า f(x) เนี่ยนะครับ f(x) ที่ x กำลังสองเนี่ยนะครับ x กำลัง x น้อยกว่า2นะครับ ฟังก์ชัน x กำลังสอง x น้อยกว่า2 x น้อยกว่า2นะครับก็จะให้ฟังก์ชัน x กำลังสอง x มากกว่า2ก็จะให้ฟังก์ชัน x ลบ8ลบ8ลบ 2x เนาะเบอร์แล้วนะครับก็อันไหนทางซ้ายทางขวาให้คลิกนิดนึง ถูกต้องเนาะไม่รู้ตอบหรือเปล่านะครับก็ทางซ้ายคือตัวนี้ใช่ไหมทางซ้ายเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมาจากค่าน้อยกว่าตัว a เรา a คือ น้อยกว่า2นั่นแหละนะครับ ดูตัวนี้ x น้อยกว่า2เห็นไหมครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ2เพราะนั้นมันมาจากทางซ้ายเนาะมันมาจากทางซ้าย พวก x นี่มาจากทางซ้ายนะครับ เพราะนั้นจะได้เป็นเท่ากับลิมิต นะครับลิมิตอ๋อขอโทษทีอันนี้ลิมิตทางขวาเนาะลืมสังเกตนี่เครื่องหมายบวกเพราะนั้นเราก็ดูลิมิตทางขวาเราก็ดูตัวนี้ใช่ไหมตัวล่างแทน นะครับมี2ตัวไม่ซ้ายก็ขวาแล้วนะครับอันนี้ลิมิตทางขวาใช่ไหมครับเราก็ดูตัวล่างแทน นะครับก็คือลิมิต ของ นี่ลิมิตทางขวานะวันนี้ทางขวาคือมาจากค่า x ที่มากกว่า2ใช่ไหมครับ x ที่มากกว่าตัว a a เราคือ2นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ลิมิตทางขวาตัวนี้นะครับเพราะตัวนี้เป็นบวกไงลิมิตทางขวานะครับเพราะฉะนั้นได้เป็น8ลบ 2x นะครับเมื่อ x วิ่งเข้าใกล้2ทางบวก ไม่เท่ากับ 8ลบ2คูณด้วย2ใช่ไหม แล้วเท่ากับ4นะครับ แล้วเท่ากับ4ตัวนี้ ลิมิตของ f(x) เมื่อ x วิ่งเข้าทางซ้ายทางซ้ายก็ข้างบนถูกต้องไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่า x น้อยกว่า2ใช่ไหมครับต้อง x ทุกตัวที่มันน้อยกว่า2แสดงว่ามันมาจากทางซ้าย นะครับเพราะฉะนั้นได้ลิมิต ของx กำลัง2เมื่อ x วิ่งเข้าใกล้2ทางลบ ได้อะไรเพราะฉะนั้น ได้เท่ากับ2กำลัง2เนาะเท่ากับ4นะครับเพราะฉะนั้นลิมิต ซ้ายเท่ากับลิมิตทางขวาเพราะฉะนั้นตัวนี้มีลิมิตไหมมีซึ่งเท่ากับอะไร ซึ่งเท่ากับ4นะครับ เนาะ เนี่ยมันไม่มีเครื่องหมายนะแสดงว่ามันวิ่งเข้าหา4ทุกทางเลยตั้งแต่วิ่งเข้าหา4ทุกทางเลยนะครับวิ่งเข้าหา4ทุกทางเลยไม่ว่าจะเป็นทางลบหรือทางบวกนะครับ โอเค นะครับอันนี้เราก็เสร็จสิ้นแล้วเรื่องลิมิตนะครับต่อเนื่อง เดี๋ยวเราจะไม่ได้เรียนตรงนี้คือตรงลิมิตต่อเนื่องไม่ต่อเนื่องอีกทีนะครับลิมิตทางซ้ายลิมิตทางขวานี่จริงๆก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับเราก็หาลิมิตแต่อย่าลืมเราดูว่า x เรามาจากทางไหน นะครับ x เรามาจากทางไหน นะครับโอเคเดี๋ยวเรื่องต่อไปเราต่อที่ลิมิตอนันต์แล้วก็ลิมิตค่าอนันต์ นะครับสองเรื่องนะครับสองเรื่องสั้นๆนะครับ โอเคเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะ